ในจอภาพเป็นอันดับที่ 7 นะครับ พังเทิร์ดไททันนะปริวัติโชติอารยพัฒน์ ไม่เกี่ยวกับใครฮะข้างหน้าเป็นอาร์มเรซซิ่งบีควิกณัฐพล ก็นำเข้าห่างออกไป 2 วินาทีครึ่ง นะครับข้างหลังก็เป็นพอลเกรกอรี่ครับ
ตอนนี้หลายๆท่านก็ยังวิ่งอยู่ที่เวลาประมาณ27 28เนาะ
ตีคู่กันมาแล้วครับเมธาสิทธิ์หัวนำเล็กน้อยครับโอ้แล้วขึ้นมาได้ครับตอนเมธาสิทธิ์อยู่ในอันดับที่5
ขึ้นมาแล้วครับ
ว่าครับต้องเอาอันดับตัวเองคืนโอ้ยเหมือนจะเลทไปนิดนึงตอนเมธาสิทธิ์ครับยังเอาอยู่ไหมโอ้ยมีสะบัดครับปริวัติเอาคืนตรงนี้ครับ
คุณแสนลีต้องรีบดันขึ้นมาแต่ณตอนนี้อันดับที่7ครับกำลังไล่คุณปริวัติอยู่ครับ และอันดับที่8
โอ้โหคุณปริวัติตอนนี้โดนจี้ตูดเข้ามาแล้วครับ
แต่ละท่านนี่เข้าลายได้แบบปูลายเหลือเกิน
จริงๆนะครับผม อันนี้เกินไป
หลุดออกไปอ๋อไม่ใช่ครับปริวัติครับผม
ครับผม
ไทยแอนไทยครับผมครับมาดูกันว่าโค้งท้าย อาจจะเบรกลึกกว่า
ปริวัติหัวนำอยู่ครับ
โอ้ยใกล้กันมากครับ ขนาดของซ้ายอีกครับไปครับ ปึ๊บ ยังไม่ได้ครับผม
มาที่ปริวัติในรัน2ครับ จะเร็วกว่า1นาที 26.203 หรือเปล่าครับ
แต่ผมว่ารอบนี้เขาต้องเอาจริงแล้วนะโอ้ยแต่
เฉียดฉิวเฉียดฉิวเฉียดฉิว
ยังไง ไปได้หรือเปล่า ฮึบแล้วพุ่งกลับมา
ดูนะครับตรงนี้ เยี่ยมครับ ได้ดีครับ
Move flag move flag
ไททันนะครับไททันโดนแซมขวางครับแซมจะ take ไททันเอาไหม ไททันเสียวเลยครับเมื่อกี้ ถึงก็ต้องเบรกเลยอ่ะ
เข้าพิทไปแล้วด้วย
ใช่ครับ
คือตอนนี้เนี่ยในช่วงเวลาของเติมน้ำมันเปลี่ยนยางเนี่ย มันก็ซ่อมแซม
ซ่อมแซมรถได้ครับ
ใน timing ที่รอเติมน้ำมันอยู่
ถูกครับผม
ฉะนั้นรถก็กลับมาเป็น 100% เกือบ
เกือบครับเกือบ
condition เดิม
แปะเทปกาวลูดปื๊ดเข้าไปล็อกเข้าไปรถ
แต่เมืองนอกก็ซ่อมกันอย่างนี้แหละไม่ต่างเมืองไทยหรอก
แล้วตอนนี้จะโดนไททันอีกคันหรือเปล่าสีเหลืองมาแล้วไททัน
แล้วเปิดมาอุ้ยนึกว่าจะได้ครับแต่ speed ตรงนี้มันอ้าวแล้วไททันออกมาดีกว่าครับโค้งต่อไปเป็นโค้งขวาครับ ไม่ทันครับโดนปิด gap ไปก่อน แต่ว่าคุณโรลิโอโดนลายนอกต่อทันทีครับคุณไททันแซงมาที่เรียบร้อยแล้วโยนทั้งคันไปเลยฮะ
ไม่ได้ด้วยเล่ต้องเอาด้วยกลครับไม่ได้ลายในต้องไปลายนอก
ใช่ครับ
แล้วเหมือนจะเก็บ Fastest Lap ได้อีกหรือเปล่าครับ เปิด DRS มาแล้วก็เข้าเส้นชัย แล้วเป็น 1 นาที 19 ครับทำ Fastest Lap ในรอบสุดท้ายแล้วเป็นผู้ชนะในวันนี้ครับสำหรับ FCB Titan ครับ แล้วดูเหมือนเข้าเส้นชัยไปแล้วครับสำหรับอันดับหนึ่งเป็น FCB Titan ครับอันดับ2แล้ว FCB Titan ครับเข้าสู่ช่วงท้าย เหลือ chicane อีกไม่มากแล้ววิ่งเข้าสู่ ทางตรงสุดท้ายใน grid start แล้วเป็น อันดับหนึ่งครับ FCB Titan ครับ เป็นผู้ชนะ GT3 5MD1 ที่สนามพอริชาร์ดไปได้ครับ ราชาแห่งไทย Rookie Sim Race ครับ ตั้งแต่ซีซั่น1แล้วครับ สร้างปรากฏการณ์ สนามไหนที่ลงไม่มีสนามไหนที่แพ้ครับ แล้วเป็น FCB Titan ครับ จบในอันดับที่1ครับ ผู้ชนะในฟูจิสปีดเวย์ครับ แสดงความยินดีด้วยครับ
Very, very keen on doing a big recovery drive here after that very unfortunate turn one.
Yes, Altasek closing in on Alexandre Forel for 8th place. Chatarayapat keeping very, very nicely in 7th place, having started down in 13th. So a gain of 6 spots for the driver that qualified, folks, 35th. And this is the reason why the Asetek SimSports Community Trophy exists. It's about to promote.
ก็ทำให้ปริวัติในจอภาพนะครับท่านผู้ชม ทีม FCB ทีมนะครับที่เป็นผู้นำครับเฟอร์รารี่หมายเลข 17 ปริวัติโชติอาริยะ พัฒน์นะครับ
จะได้ลองแซงไหมครับปริวัติ ไม่ถึง โยกขวาสลับซ้ายโอ้แซงสวยครับจังหวะนี้โยกหลอกดีมากแต่ล้นครับล้นแล้วดูจังหวะเดินคันเร่งออกท้ายสไลด์ไหม ได้คันหนาบได้คันหนาบครับตีคู่ขึ้นไปเดี๋ยวดูตรงนี้จุดเบรกใครดีกว่ากันครับ ข้างนอกเบรกแล้วจะลองคล่อมมา carry speed ดีกว่าครับเอาจนได้ครับโอ้โห นี่ครับสนามลักษณะนี้เนี่ย track มันแคบครับแล้วจุดแซงมันน้อยดังนั้นการที่จะแซงเนี่ยต้อง
<laughs>
นี้ต้องมารอดูว่าใครจะได้นะครับในส่วน P10 นะครับอย่างนี้ก็มีน่าจะเป็นน้องสกายนะครับโดนบี้มาจังหวะนี้แล้วเปิดวงนอกเข้ามาครับยอมไหม ไม่ยอมแต่ว่าเวกเตอร์จะได้ไหมและคุณพีรวัตรเรียบร้อยครับแซงคุณชัยพัฒน์ได้นะครับจากการเสียในส่วนของตัว
จะเสีย2ที่หรือเปล่านะฮะจะเสีย2ที่
นะครับเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับว่า